คุณหมอค่ะวันนี้มาทำอะไรเอ่ย
โอ้โห ตั้งแต่เช้าเนาะ ก็หลายสอนอหลาย หลายเรื่องหลายหลายสิ่ง
ค่ะ
แล้วก็น่าจะต้องอีกหลายวันนะคะ ก็คือ เรื่องแรกก็คือ หมอร้อง วันนี้วันนี้ก็มีข่าวเยอะของเอ่อกลุ่ม Top News ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะร้องเรื่องยาไม่มีฉลากนะคะ ก็แจ้งความเพราะว่าจริงๆยาปลอมหรือยาไม่มีฉลากเนี่ยต้องบอกประชาชนเลยว่าห้ามกิน เพราะว่าหมอจะไม่รู้เลยถ้าท่านแพ้ยาอะไร หรือท่านเองก็จะไม่รู้
ค่ะ
ว่าท่านแพ้ยาอันนั้นหรือเปล่า ต้องบอกชื่อยานะคะ และต้องบอกว่าเป็นยาอะไรนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่ มากไปกว่าคำว่ายาต้องมีอย. ไปอีก
ค่ะ
แล้วก็ถ้าท่านได้รับยานี้ แล้วบอกว่าเป็นยาฆ่าเชื้อทาง Top News บอกว่าเป็นยาฆ่าเชื้อ เชื้ออะไร ยาตัวไหน คนไข้หมอแพ้เพนิซิลลิน กินได้ไหม
ค่ะ
อ่า อันนี้ก็มีความความเสียหายเกิดขึ้น ซึ่งเป็นอาญาแผ่นดิน ก็คือสิ่งที่หมอจะร้องก็คือร้องไปที่อย.เรื่องยาปลอม ยาไม่มีฉลาก
ค่ะ
ยาไม่มีอย.อันที่สองก็คือปคบนะคะ เป็นคล้ายๆคุ้มครองผู้บริโภคทางการแพทย์ แล้วก็มันเป็นอาญาแผ่นดินนะคะ ยาปลอมก็คือแจ้งความนะคะ
คุณหมอค่ะแล้วที่เออหนูเห็นคุณหมอโพสต์ว่าจะมาฟ้องทนายเอ่ออัจฉริคุณอัจฉริยะอย่างเงี้ยได้ฟ้องไหมเอ่ย
ฟ้องค่ะฟ้องของคุณอัจฉริยะเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะคะ ก็จะเรียกร้องค่าเสียหาย เพราะว่า อะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่เฉพาะคุณอัจฉริยะ ก็จะมี เอ่อเกรียนคีย์บอร์ดที่มีตัวตนจริงทำทะเบียนราษฎร์จริงนะคะ หมอก็จะฟ้องถ้าเกิดเป็นความผิดในฐานส่วนตัว หมอก็จะฟ้องอาจจะต้องคุยกับทนายนิดนึงว่าฟ้องคนละหนึ่งล้าน ถ้าเป็นส่วนตัว ถ้าฟ้องหมอถ้าถ้า ถ้าหมิ่นประมาทหมอโดยส่วนตัว
ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าหมิ่นประมาทหมอและวิชาชีพทำให้ของขวัญคลินิกเวชกรรมเกิดความเสียหาย อันนี้หมอก็จะใช้บริษัทฟ้อง ซึ่งก็จะตามงบ การเงินที่ยื่น ทุกปี
ค่ะ
ปีละหลายร้อยล้านนะคะ
เรา
ก็ก็ก็จะฟ้องตามตามค่าเสียหายทั่วไปตามค่าเสียหายที่คลินิกเสียหายก็สูงสุดก็คือหมอฟ้องที่ห้าสิบล้านค่ะ
แล้วคอมเมนต์ที่ด่าคุณหมอค่ะที่เป็น เฟซบุ๊ก อวตารคุณหมอจะจัดการยังไงคะ
ถ้าเราเช็ค ไอ พี address ไปแล้วเนี่ยมันมีเยอะมาก คือหมอเช็คไปเกือบพัน account เป็น อยู่ใน ไอ พี address เดียวกัน ห้าสิบ account แบบนี้ในคนคนเดียว อันนี้เนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นในลักษณะเนี้ยหมออาจจะต้องให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสืบสวนต่อไป แต่ถ้าสมมุติว่ามี มีตัวตนจริง เห็นหน้าจริง อัดคลิปจริง แบบนี้ก็คือ อันนี้ก็คือฟ้องเลยแจ้งความเพื่อระงับเขาเรียกว่าระงับระยะเวลาที่จะหมดอายุความเพราะว่าอายุความหมิ่นประมาทคือสามเดือน
อ๋อ
แต่ว่าหมอเนี่ยก็จะแต่งทนายเพื่อยื่นตรงต่อศาลมันจะเร็วกว่าเพื่อฟ้องตรงเรียกร้องค่าเสียหายถ้าเป็นความผิดมันต่างกันต่างวาระหนึ่งคนหนึ่งคอมเมนต์ถือว่าเป็นหนึ่งหนึ่งคดี
ค่ะ
ถ้าสมมุติเป็นคดีที่หมิ่นประมาทส่วนตัวหมอเรียกคนละหนึ่งล้านแต่ถ้าเป็นคดีที่หมิ่นประมาทต่อวิชาชีพ หมอเรียกห้าสิบล้านค่ะ
คุณหมอค่ะแล้วบอกคร่าวๆได้ไหมว่ามีจำนวนกี่คนเนอะ
ประมาณสามสิบคนค่ะ
ก็คือเขามาหมิ่นประมาทเราในเพจเอ่อในทั่วๆไปเลยใช่ไหมคะ
ก็
ที่ว่า
คือหมอจริงๆหมอเป็นคนที่ไม่ค่อยจะเสพอะไรที่ทำให้ตัวเองดาวอะนะดังนั้นเนี่ยหมอจะมีทีมทนาย
ค่ะ
หมอมีห้าบริษัทดังนั้นเนี่ยแต่ละบริษัทเนี่ยก็จะมีทนายประจำอยู่แล้วหมอจะมีทีมทนายและทีมแคปชั่นพนักงานของของขวัญคลินิกสี่ร้อยคนพร้อมแคปและ เอฟ ซี และลูกเพจและใดๆก็พร้อมแคปนะคะแล้วก็ส่งมาให้เป็นหลักฐานส่วนใหญ่หมอไม่ค่อยดูเพราะดูแล้วเราจะจิตตกเราจะชอบอยู่ในที่ที่เรามีความสุขมากกว่านะดังนั้นเนี่ยก็ไม่ไม่ค่อยดูแล้วก็ไม่ค่อยตอบโต้ส่วนใหญ่ก็จะถ้าสมมติเข้ามาในพื้นที่หมอหมอก็จะบล็อก แค่นั้นแต่ว่าก่อนจะบล็อกหมอก็จะแคปแล้วส่งให้ทีมสอบสืบไปสืบว่าเป็นตัวจริงอวตาร ไอ โอ มีตัวตนจริงๆหรือไม่นะคะต่างกรรมต่างวาระก็เป็นต่างคดีกันไปเพราะว่าเงินวางศาลไม่ใช่ประเด็นเงินมันเย็นอยู่ในธนาคารนะจ๊ะ
เออเลิศนะคุณแม่คุณหมอค่ะแล้วเอ่อในกรณีเนี้ยค่ะอะไรนะ
อ่ะ
หนูจะถามว่า เฮ้ยลืมเฉยเลยอะ
อ้าว
เอ่อคุณหมอคะอ่าที่เห็นคุณหมอโพสต์นะคะถึงไฮโซค่ะที่หาหลักฐานที่ไฮโซโพสต์อะ
คุณพ่อ
อ๋อค่ะ
ตอนนี้หาหลักฐานได้ยัง
อ๋อได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะอันนี้ก็น่าจะโดนประมาณ สามถึงสี่ กรัม อันนี้คืออ่าต้องไปที่สน.แต่ละที่ท้องที่เกิดเหตุสถานีตำรวจของแต่ละท้องที่เกิดเหตุหมอรับทราบการกระทำความผิดที่พื้นที่ไหนก็เดี๋ยวเนี่ยหลังจากจบนี้ก็ไปสน.ทองหล่อต่อค่ะเพราะว่าเอ่อ หมอก็มีสถานที่พำนักอยู่ในเขตพื้นที่การดูแลของสน.ทองหล่อแล้วก็มีคลินิกอยู่ที่ทองหล่อตรงข้ามโรงพยาบาลสมิติเวชก็อยู่ในพื้นที่ทองหล่อฉะนั้นก็เดี๋ยวจากนี้จบไปก็จะไปสน.ทองหล่อแล้วก็อาทิตย์หน้าเนี่ยก็คงจะต้องไปให้การกับตำรวจกองปราบของอย.แล้วก็ปคบอีกในเรื่องของยาของท็อปนิวส์ค่ะ
ส่งท้ายค่ะคุณหมอค่ะมีอะไรอยากจะฝากถึงพวกเกรียนคีย์บอร์ดไหมคะ
ทุกคำด่ามีราคาที่ต้องจ่ายนะจ๊ะแล้วก็เงินวางศาลเงินค่าทนายไม่ใช่ประเด็นเงินหมอเย็นๆอยู่ในธนาคารค่ะ
เออ เออมันเลิศเลิศขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะ